พื่อนๆที่รักทุกท่านเลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้เป็น ภาคพิเศษนะครับ ปกติเราจะจัดเป็น overview นะครับ business overview แต่วันนี้นะเนื่องจากว่าเป็นช่วง ก่อนจะสิ้นปีนี้นะครับ 2021 นะครับ เข้าสู่ 2022 ก็จะมีหัวข้อพิเศษ ซึ่งผมได้ฟังจากElite Pro 9 ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ดร.ดอนดี้นะครับ เป็น คุณหมอท่านหนึ่งซึ่งครับอยู่ใน คณะกรรมการ ในสมาชิก LifeVantage ที่อเมริกาด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาพูดได้ดีนะครับ ก็เลยอยากจะนำมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้กับทุกท่านได้ฟังด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องของศัตรู 4 ประเภท หรือศัตรู 4 อย่างในธุรกิจเครือข่ายนะครับ ก็เดี๋ยวขอ share screen เลยนะครับ Four enemies นะครับ ก็คือศัตรูทั้ง 4 อย่างเนี่ยหรือ 4 ประเภทในธุรกิจเครือข่ายสำหรับพวกเราทุกคนนะครับที่อยู่ในธุรกิจ LifeVantage เนี่ยก็เชื่อว่า เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะ ได้เจอนะครับ อาจจะเป็นหลาย ๆ ครั้งก็ได้ในช่วงที่ทำธุรกิจก่อนที่จะประสบความสำเร็จเขาบอกว่าถ้าเราไม่ตระหนักรู้นะครับว่ามันคืออะไรนะแล้วก็มันเป็นยังไงแล้วก็เราจะปรับตัวเข้ากับมันได้ยังไงนะครับ สุดท้ายเนี่ยถ้าเราไม่สามารถปรับตัวได้นะครับ เราก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่ธุรกิจอาจจะหยุดชะงักนะครับ อาจจะหยุดการเจริญเติบโต หรือก้าวไปช้าๆนะครับ เพราะนี่คือสิ่งที่เราทุกคนอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าใน ช่วงชีวิตในการทำธุรกิจนี้เนี่ยเราอาจจะได้สัมผัสกับแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่จะกล่าวถึงนี้นะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวไว้เลยเนี่ยมันคือ ศัตรูตัวร้ายของเราเลยนะครับ สังเกตได้จากผลลัพธ์ที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่า คนเนี่ยเลิกจากการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจำนวนมากนะครับ ก็เราจะเห็นว่าคนจำนวนมากที่เคยทำในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีเยอะกว่าคนที่ทำอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอยากให้เราได้เตรียมตัวนะครับที่จะจัดการกับศัตรูทั้ง 4 อย่างนี้ครับเราสามารถที่จะทำให้ ศัตรูเนี่ยกลายเป็นมิตรกับเราได้ เราสามารถเอาชนะมันได้นะครับ แล้วก็ เมื่อเราจัดการกับมันได้เนี่ยไม่เพียงแต่ธุรกิจเราเจริญเติบโตเท่านั้นนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเรา ให้เราเป็นผู้นำที่ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ของเราเนี่ยทำให้คนอื่นเนี่ยทำซ้ำได้นะครับ ก็มาดูศัตรูตัวที่1นะครับ หรือประเภทที่ 1 เขาบอกว่าเป็นศัตรูที่ชื่อว่า deception นะครับ ในภาษาอังกฤษก็แปลว่า การหลอกลวงหรือการถูกหลอกหรือการรู้สึกว่าเราถูกหลอกนะครับ ก็จริงๆเราก็บอกว่าถ้าในชีวิตจริงของเราเนี่ยเมื่อเราทำอะไรบางอย่าง หรือเรา บอกว่าเราจะไปที่ไหนหรือจะทำอะไรเนี่ยบางครั้งในการเดินทางนะครับรถอาจจะติดก็ได้นะครับ รถอาจจะสตาร์ทไม่ติด หมาหายนะครับออกจากบ้านไม่ได้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเราก็รับได้แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เรานัดใครสักคนหนึ่ง นะครับเพื่อเข้าประชุมซูมหรือไปประชุมที่ เรียกว่าเป็นการประชุมเปิดโอกาสที่บริษัทที่เราเรียกว่าออฟไลน์เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นๆนะครับที่เรานัดไว้แต่เราจะรู้สึกแย่มากๆเมื่อเขาเนี่ยไม่ได้มาตามนัดนะครับ เราจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนใช้ไม่ได้เลยนะเราตัดชื่อออกจากบัญชีรายชื่อที่เราจะติดต่อแล้วก็เชิญเข้ามาทำธุรกิจนะครับเพียงเพราะว่าเรานัดแล้วเขาไม่ได้มานะครับเพราะว่า ความรู้สึกนี้เนี่ยเหมือนเรากำลังถูกหลอกนะจริงๆแล้วก็บอกว่าเนื่องจากเหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น จงใส่ใจนะครับจงเข้าใจ ผู้อื่นนะครับเขาอาจจะเจออุปสรรคบางอย่างนะครับที่ทำให้เขามาไม่ได้ให้เราสอบถามนะครับว่าโอ้เนี่ย <coughs> เป็นห่วงนะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับให้ความห่วงใยครับแล้วก็บอกว่าการประชุมวันนี้เนี่ยนะครับที่เราเชิญเขามาเนี่ยดีมากๆเลยนะเนี่ยน่าเสียดายที่เขามาไม่ได้เอาเป็นครั้งหน้าเนี่ยเราจะนัดเขาใหม่ดีไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจนะครับว่าโอ้เขาเนี่ยแย่นะครับตัดรายชื่อออกนะครับคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าดร.ดอนดี้บอกว่าจงให้ประโยชน์จงยกประโยชน์ นะครับให้กับความสงสัยนะครับเพราะนั้นเราสงสัยแต่ยกประโยชน์ให้เขาไปนะเป็น benefit of the doubt นะครับก็แม้ว่านะเขาอาจจะเบี้ยวเราจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าคิดว่าเป็นการที่เราถูกหลอกเวลาสำหรับเขาเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ใช่ไม่ถึงเวลานะครับ เมื่อถึงเวลาเนี้ยแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่เราติดต่อเขาอีกครั้งหนึ่งสถานการณ์เปลี่ยนครับ แล้วก็ เขาอาจจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับในภาพเขียนไว้ว่า the biggest person นะครับคนที่สำคัญที่สุดนะครับซึ่งจะหลอกเราได้ก็คือตัวเราเองนั่นเองนะครับเพราะว่าเราอาจจะเคยสัญญากับตัวเองนะครับเคยสัญญาว่าจะทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเราไม่ทำ นะครับเราตั้งเป้าหมายไว้แต่เราไม่ได้ทำสิ่งนั้นเลยนะครับนี่คือบุคคลคนเดียวที่จะหลอกเราได้และสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ย จงนะครับถ้าเราตัดสินใจถ้าเราสัญญากับใครไว้นะครับให้เราทำตามสัญญาไว้ทำตามสัญญานั้นนะครับเพราะว่านั่นหมายความว่าเราเป็นคนรับผิดชอบแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะครับเราสัญญากับตัวเองไว้อย่างไร นะจงทำตามนั้นให้ได้นะครับเพราะว่าคนแรกที่จะเชื่อที่จะศรัทธาเราเนี่ยก็คือตัวเราเองนะครับ ให้ทำทุกอย่างที่เราสัญญากับตัวเราเองไว้นะครับว่าเราจะทำอะไรในตอนนี้ปีนี้นะครับแล้วให้เริ่มต้นนะครับว่าวันนี้เนี่ย เราสัญญาว่าจะทำอะไรบ้างนะครับจงสัญญานะครับว่า ปีต่อไปนะครับในเดือน ตุลาคมปีหน้าเราสัญญากับ เราและทีมงานของเราจะไปโครเอเชียให้ได้และทำทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องทำนะครับในหนังสือชื่อว่า Atomic Habit นะครับเขาได้กล่าวไว้นะครับว่าเป็นการทำงานที่ดีขึ้นเพียง 1% ทุกๆวันนะครับเขาบอกว่าถ้าเราทำได้นะครับทุกครั้งที่เราทำเนี่ยจิตใต้สำนึกเนี่ยจะจดจำสิ่งที่เราทำนะครับทั้งดีและไม่ดีนะครับเขาบอกยกตัวอย่างเช่น เราเคยไหมครับที่ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะครับเมื่อถึงเวลาสมมติว่าปลุกไว้ตี 5เนี่ยเราอยากจะตื่นนะครับพอถึงเวลาเราไปกดนะครับกดปิดนั่นแหละครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยนะครับจะจดจำสิ่งที่เราทำและครั้งต่อไปที่เราตั้งนาฬิกาปลุกอีกนะครับบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะกดปิดโดยที่เราไม่รู้สึกตัวเลยนะครับเพราะจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจดจำและคาดการไว้ล่วงหน้าว่าจะต้องทำแบบนี้ทำแบบเดิมที่เราทำเพราะฉะนั้นกฎ 1% ที่ดีขึ้นทุกวันเนี่ยให้เราทำนะครับตอนนี้บริษัทเองนะครับ ได้มีโปรโมชั่นอันนึงนะครับเดี๋ยวอาจจะมีประกาศในช่วงเร็วๆนี้นะครับว่าเป็นคลับ 1% นะครับถ้าใครเข้าไปดูคะแนนของตัวเองแล้วมีเครื่องหมายเป็นโบแล้วก็มีเลข 1% เนี่ยแปลว่าเรานะครับทำธุรกิจที่เติบโตขึ้น 1% จากเดือนที่แล้วที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมแล้วเนี่ยอาจจะมีทั้งหมดไม่แน่ใจว่ากี่เดือนนะครับเราจะได้คะแนนท่องเที่ยว โครเอเชียเพิ่มขึ้นถึง35คะแนนเลยนะครับเป็นคะแนนที่ให้กับคนที่ทำธุรกิจแล้วเราเติบโตขึ้นทุกเดือนเดือนละ 1% นะก็เรียกว่าคลับ 1% เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องมีนะครับรายละเอียดเนี่ยประกาศอาจจะเป็นช่วงวันเสาร์นี้นะครับว่ารายละเอียดที่ว่านั้นเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมได้ดูแล้วว่าคนที่มีโบแล้วก็มีติด 1% เนี่ยมีหลายคนด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับเชื่อว่าเรามีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเที่ยวนะครับที่โครเอเชียด้วยกันเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า100คนนะครับก็นั่นคือสิ่งที่เราสัญญากันไว้และเราจะต้องทำให้ได้นะครับ วันนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนตัวเองเนี่ยด้วยกฎ 1% นะครับลองตั้งใจนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างการตั้งนาฬิกาปลุกเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้กฎ5วินาทีนะครับ ให้เราตัดสินใจนะครับนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5แล้วกระโดดลุกขึ้นจากเตียงได้เลยครับและจิตใต้สำนึกเนี่ยจะจดจำนะครับว่าเอ๊ะเราทำได้นี่นะครับหลังจากนั้นเขาจะจดจำไปอีกว่าเอ๊ะเราจะทำแบบนี้อีกไหมถ้าเราทำเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับนั่นคือการให้โปรแกรม ในจิตใจของเรานะครับจะเปลี่ยนตัวเราเนี่ยจากตัวเราดั้งเดิมเนี่ยให้เป็นตัวเราคนใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ให้แน่ใจนะครับว่าเราได้ทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายนะครับ อย่างที่บอกนะว่าคนที่สำคัญที่สุดที่จะหลอกเราได้ก็คือตัวเราเองอย่าให้นิสัยเดิมๆของเราอย่าให้ความเคยชินเดิมๆของเราหลอกเราว่าเราทำไม่ได้นะครับนี่คือเป้าหมายที่เราจะทำด้วยกันในปี 2022 ด้วยกันนะครับขอกดหัวใจรัวๆนะครับใครที่ตั้งใจจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่นะครับกดหัวใจรัวๆส่งเข้ามาด้วยนะครับ ก็เรามาดู ตัวที่2นะครับอันนี้เขาบอกว่า rejection ก็คือการ ถูกปฏิเสธนะครับหรือการปฏิเสธเนี่ย ไม่มีใครชอบถูกปฏิเสธนะครับไม่มีใครอยากได้ยินคำนี้ด้วยซ้ำไปว่าพอเราไปคุยด้วยเขาบอกว่าไม่เอาไม่ทำไม่ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยนะครับไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรานะครับเขาไม่สนใจธุรกิจของเราเขาไม่สนใจที่จะซื้อสินค้าของเราการถูกปฏิเสธเนี่ยเป็นเรื่องของความเจ็บปวดมากๆเลยนะครับก็มันต้องเกิดขึ้นแน่นอนให้เราตระหนักไว้ตลอดเวลาว่า นี่คือส่วนหนึ่งของธุรกิจเครือข่ายที่เราจะต้องถูกปฏิเสธเนี่ยมากกว่าการตอบรับนะครับให้จดจำไว้เลยนะครับว่าไม่มีใครที่ไม่ถูกปฏิเสธนะครับจะต้องผ่านการถูกปฏิเสธเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมีคนตอบรับกับเรานะครับ ถึงแม้นะครับก็บอกถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะ มีคนตอบรับกับเราแต่ก็ไม่ใช่ 100% นะครับ เขาอาจจะตอบรับกับเราในวันนี้ก็ได้นะครับแต่เขาอาจจะตอบรับไม่ถึง 100% นี่คือธรรมชาตินะครับว่าเราจะต้อง ยอมรับนะครับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราจะต้องไม่คาดหวังนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ย เราจะต้อง คาดหวังว่าเขาจะต้องเข้ามาทำธุรกิจกับเราเท่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกตัวเองนะครับคนที่ปฏิเสธเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดมากๆก็คือคนที่เรารู้จัก คนที่เรารักนะครับคนใกล้ตัวเห็นด้วยไหมครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือ เราทำได้อย่างเดียวก็คือว่าเรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับที่มีคนใกล้ตัวเราเนี่ยจะปฏิเสธ เรานะครับแต่นี่คือธุรกิจ ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติของธุรกิจเครือข่ายนะครับมีคำถามนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไปถามคน อาจจะเป็นคนแปลกหน้าหรือคนที่เรารู้จักก็ได้นะครับว่าคำถามของเราเนี่ยนะครับเขาบอกว่า คุณเนี่ยอยากได้เงินมากกว่าที่คุณทำได้ตอนนี้ หรือไม่นะครับถ้าเกิดเราไปถามเขาเนี่ย เขาบอกว่าคำตอบที่ได้เนี่ยนะครับ 95 ถึง 100% ของคนที่ตอบคำถามเนี้ยบอกว่าอยากได้นะครับนี่คือเป็นส่วนของธุรกิจนะครับถ้าเราไปถามคนทุกคนเนี่ยอยากได้เงินมากขึ้นครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไปถามอีกคำถามหนึ่งนะครับบอกว่าคุณอยากมีสุขภาพดีขึ้นหรือไม่นะครับก็ได้คำตอบเช่นเดียวกันก็คือ 95 ถึง 100% ก็คือ ด้านสินค้าเนี่ยเขาต้องการนะครับก็คือต้องการสุขภาพดีขึ้นและคำถามต่อไปนะครับคำถามที่3เขาบอกว่าคุณอยากมีอิสรภาพนะครับ ที่จะใช้ชีวิตของคุณอย่างที่ต้องการนะครับ ทำงานเมื่อไหร่ก็ได้นะครับหยุดงานเมื่อไหร่ก็ได้มีรายได้ที่กำหนดได้เนี่ยอยากได้ไหมนะครับบอกว่าอันนี้ก็ได้คำตอบเหมือนกันคือ 95 ถึง 100% คนเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เราถามคำถามทั้ง3ข้อนะครับทั้งทางด้านธุรกิจทั้งทางด้านสินค้าทั้งทางด้านอิสรภาพเนี่ยนะครับคนต้องการทั้งหมดนะครับแต่ถามว่า ทำไมคนยังปฏิเสธนะครับในเมื่อธุรกิจ LifeVantage หรือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยให้ทั้งหมดอย่างที่เรากล่าวไว้ได้นะครับ และนะครับคำตอบอยู่ที่ตรงนี้ครับเขาบอกว่า สิ่งที่อาจจะเป็นนะครับก็คือวิธีการนำเสนอของเราเนี่ยยังไม่เหมาะสมนะครับยังไม่ดีพอเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเราเองในเรื่องของการนำเสนอให้น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะครับอยู่ที่ตัวเราแล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงเขาบอกว่าท่าทีของเราหรือเขาเรียกว่า posture ของเราเนี่ยยังไม่ดีพอนะครับต้องไปปรับปรุงนะครับ ก็ตัวอย่างของดร.ดอนดี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกๆที่เขาทำธุรกิจ LifeVantage เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ใช้คำว่า Network Marketing เลยนะครับเพราะเขารู้สึกว่าคำว่า Network Marketing เนี่ยเป็นคำที่รู้สึกว่าเหมือนจะถูกปฏิเสธนะครับแต่นั่นก็อีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่าเขาอายที่จะบอกว่ามันเป็น Network Marketing นะครับ สิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันอยู่ลึกๆในใจของเขานะครับแต่มันจะออกมาผ่านน้ำเสียงของเรานะครับภาษากายของเราการสบตาของเรานะครับจะทำให้คนอื่นรู้ว่าเราไม่มั่นใจในธุรกิจนี้นะครับพอไปเจอคนนะครับเขาก็อาจจะถามเราว่า มันเป็นธุรกิจแบบธุรกิจ พีระมิดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเจอคำถามแบบนี้และความไม่มั่นใจลึกๆหรือความละอายใจของเราเนี่ยเราอาจจะตอบแบบเขาเรียกว่าหน่อมแนมใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะครับนี่คือการตั้งรับครับคือตั้งรับให้เขาโจมตีเราเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย posture ที่ดีนะครับที่ดร.ดอนดี้บอกไว้ก็คือถามเข้าไปเลยครับคุณรู้อะไรเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายบ้างนะครับถามเข้าไปเลยแล้วเขาจะตกใจครับว่า เราเนี่ยมั่นใจขนาดนี้นะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีใครที่จะบอกดร.ดอนนี่ว่าธุรกิจนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าเขารู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้นะครับ ที่สำคัญอย่าปิดโอกาส ทางธุรกิจของตัวเราเองเนี่ยเพียงเพราะว่าเราขาดความเชื่อมั่นเพียงเพราะว่าเราขาดท่าทีที่ดีนะครับจงฝึกตัวเองนะครับให้มีท่าทีในการนำเสนออย่างมืออาชีพให้ได้นะครับแล้วเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยคนจะเลือกเราครับคนจะติดตามเราแน่นอนนะครับก็อันนี้ก็คือคนเก่งที่สุดเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ถูกปฏิเสธนะครับมีข้อมูลบอกว่าคนเนี่ยแม้ว่าจะเก่งนะครับประสบความสำเร็จระดับสูงเนี่ยเขาถูกปฏิเสธในตอนเริ่มต้นเนี่ย6ใน10นะครับแปลว่า10คนที่ไปนำเสนอเนี่ยมี6คนที่ปฏิเสธนะครับก็เพราะว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะมีแนวคิดหรือมีกรอบความคิดแบบเป็นลูกจ้างมากกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราไปนำเสนอแล้วเนี่ยเขาไม่มั่นใจที่จะทำธุรกิจนี้นะครับสิ่งที่เขามั่นใจก็คือเงินเดือนเท่าไหร่ เริ่มงานเมื่อไหร่นะครับออกงานเมื่อไหร่นั่นคือความคิดแบบลูกจ้างที่เกิดขึ้นกับ คนทุกคนนะครับเวลาเราไปชวนเขาเนี่ยเขาอาจจะปฏิเสธเราในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นการปฏิเสธที่อย่างที่บอกว่าการปฏิเสธ ในครั้งต่อๆไปของเราเนี่ยจะทำให้เราเข้าใกล้กับการตอบรับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นจงน้อมรับนะครับการปฏิเสธของคนทุกคน ด้วยความเชื่อมั่นด้วยท่าทีที่ดีและก็ด้วยรอยยิ้มด้วยนะครับอย่าให้การถูกปฏิเสธของเขาเนี่ยนะการปฏิเสธของเขาเนี่ยทำให้เราอ่อนแอนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการปฏิเสธนะครับจงยอมรับแล้วก็จงสนุกกับมันรักมันให้ได้นะครับว่านี่คือกระบวนการหรือคือส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับอันต่อมานะครับ อันนี้ก็สำคัญเนาะเพราะว่าจะมีคนเนี่ยที่นะครับขโมยความฝันของเราไปนะครับเพราะว่าเขาจะปฏิเสธ สิ่งที่เราทำหรือเขาจะบอกเราว่าอ้าวไปทำอย่างนี้แล้วเหรอนะครับ ไม่ทำได้ไหมนะครับคนเหล่านี้เนี่ยจะมีอยู่ในสังคมตลอดเวลาทราบไหมครับว่ามีข้อมูลทางสถิตินิดนึงนะครับเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่มีคนโพสต์ใน Facebook นะครับบอกว่าเราได้งานใหม่นะครับเราได้เงินเดือนเพิ่มจะมีคนกดไลค์นะครับจะมีคนคอมเมนต์เนี่ย มากถึง6เท่านะครับ ของคนที่บอกว่าฉันเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลที่ต่างกันนะครับเพราะว่าแนวโน้มเนี่ยคนเนี่ยจะ นิยมหรือชอบการเป็นลูกจ้างเพราะนั่นคือการอยู่ใน comfort zone นะครับแต่การเป็นเจ้าของกิจการการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ยนั่นคือความเสี่ยงนั่นคือสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเรานะครับจะต้องคบกับคนที่นะสามารถที่จะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับเราได้อย่างที่คำกล่าวเขาบอกว่า ถ้าเราอยู่กับคนรวย10คนนะครับ เราจะเป็นคนรวย คนที่11นะครับแต่ถ้าเราอยู่กับคนที่นะครับไม่คิดจะทำอะไรนะครับ เราจะเป็นคนแบบเดียวกับเขานะครับคนที่11เหมือนกันวันนี้นะครับก็แนะนำนะครับว่าเราควรจะต้องพัฒนาตัวเองนะครับดูจากหนังสือที่เราอ่านดูจากเพื่อนที่เราคบนะครับแล้วจริงๆเราก็ดูจากนะครับสิ่งที่เราฟังตลอดนะครับวันนี้เนี่ยเราได้ฟังหรือเราติดตามข้อมูลการประชุมตลอดเวลาหรือเปล่านะครับ มี ตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็บอกว่าถ้าเราจับปูเนี่ยมาใส่ถังไว้นะครับหลายๆตัวเนี่ยปูบางตัวอาจจะพยายามปีนป่ายนะครับแต่มีบางตัวที่ดึง ให้ปูที่ปีนขึ้นมาเนี่ยลงไปอยู่ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราอาจจะมีเพื่อนบางคนนะครับดูเหมือนปรารถนาดีกับเราแต่เขาจะเป็นคนที่ขโมยความฝันของเราหรือว่า Dream Stealer เนี่ยนะครับมีเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องปกติแล้วนะครับแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะนะครับ อยากได้เหมือนกับที่เราอยากได้นี่แหละครับแต่เขากลัวครับเขาไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะวันหนึ่งที่เราทำสำเร็จนะครับขอให้เราเนี่ยตั้งใจนะครับ ตั้งใจเนาะแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จนะครับแล้วเราจะเป็นตัวอย่างดึงคนเหล่านั้นเนี่ยให้เข้ามาสู่ธุรกิจของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอันสุดท้ายนะครับเป็นเขาบอกว่าเป็นศัตรูตัวที่4นะครับ เป็นเรื่องของภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า attrition ก็คือคนที่อาจจะไม่ได้อยู่กับเรานะครับอาจจะหยุดทำธุรกิจไปนี่คือธรรมชาติของ ธุรกิจนะครับหรือคนที่ออกไปทำที่อื่น นะครับแม้ว่าเราอยากจะให้เขาอยู่กับเราเนี่ยแต่เขาก็ไม่อยู่นะครับอันนี้เขาบอกว่าคุณไม่ต้องการคนทุกคนที่คุณแนะนำเข้ามานะครับเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จแต่จะมีคนบางคนนะครับที่ทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตจริงๆแล้วในธุรกิจของเราเนี่ยการเป็นตำแหน่งโปร10นะครับเราต้องการผู้นำตัวจริงนะครับที่สร้างธุรกิจเพียง3คนเท่านั้นก็คือสร้างธุรกิจเป็น3สายงานนะครับเราสามารถประสบความสำเร็จเป็น Master Pro 10 นะครับได้เลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะออกจากธุรกิจไปหรือหยุดธุรกิจนะครับเป็นเพราะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราสู้ต่อไปครับบางครั้งเนี่ยอาจจะมีคนเห็นสิ่งใหม่นะอาจจะมีคนเห็นสิ่งที่แตกต่างจากเราอาจจะมีบางคนเห็นสิ่งที่มีการโพสต์นะครับในโซเชียลมีเดียว่าเร็วนะครับ ได้เงินเยอะนะครับอันนั้นก็ต้องปล่อยเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกทิศทางหนึ่งก็บอกว่าเมื่อคนออกจากกลุ่มของเราไปเนี่ยอาจจะมีคนบางคนจากธุรกิจอื่นเข้ามาในธุรกิจของเราก็ได้นะครับเราเป็นนักธุรกิจที่เป็น Dream Distributor หรือเป็นนักธุรกิจในฝันหรือยังนะครับเราพัฒนาตัวเองให้ได้นะครับเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะครับเมื่อเราประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะเป็น choice นะเป็นตัวเลือกที่สำคัญที่จะมีคนเข้ามาณวันนี้นะครับธุรกิจของเราเนี่ยยังเป็นธุรกิจที่นะอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะครับอย่างที่คุณนุ่มเคยกล่าวไว้นะครับว่า LifeVantage เนี่ยเติบโตในธุรกิจนะครับเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายในปี 2009 นะครับถึงปีนี้เนี่ยนับเป็น 12 ปีถ้าเทียบเป็นเด็กนะครับก็ประมาณอยู่ชั้น ประถมปลายนะครับยังไม่ได้เป็นมัธยมเลยนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจของเราเนี่ยมีความแตกต่างนะครับทั้งตัวบริษัทเองเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะครับมีความมั่นคงสูงมีแผนที่ดีมากๆนะครับต้องบอกว่าเป็นแผนการจ่ายเงินที่อาจจะดีที่สุดก็ว่าได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผลิตภัณฑ์มีงานวิจัยสนับสนุนนะครับพิสูจน์ได้ว่าเป็นงานวิจัยของผลิตภัณฑ์ไม่ใช่งานวิจัยส่วนประกอบที่นำมาตัดแปะตัวผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้เรามีหลายๆบริษัทนะครับที่บอกว่ามีงานวิจัยเหมือนกันนะครับแต่พอถามงานวิจัยที่เป็นตัวผลิตภัณฑ์เขาบอกว่าให้ไม่ได้นะครับเพราะบริษัทไม่ได้เปิดเผยนั่นไม่ได้หมายถึงว่าเป็นงานวิจัยนะครับวันนี้นะครับเราคือครอบครัวนะครับเราคือครอบครัวที่เรียกว่า LifeVantage เรากำลังมาถูกที่ถูกเวลานะครับวันนี้ต้องบอกว่า18 ปีของบริษัท LifeVantage นับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ 2003 ก่อนเข้าสู่ การเข้าสู่ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับเราเริ่มต้นมาถึง 7 ปีโดยการขายในชั้นขายสินค้านะครับที่เป็นร้านขายยาและร้านขายอาหารเสริมเนี่ยนะครับ รวมกับการเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายแล้วเนี่ย18 ปีณวันนี้เนี่ยเรายังไม่มีคู่แข่งใดๆเลยในเรื่องของ Nutrigenomics นะครับเรามาก่อนกาลเวลาครับเราอยากให้มีบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ย นะครับเข้ามาสู่ Nutrigenomics นะครับแต่เราเนี่ยยังเป็นแนวหน้าอยู่นะครับก็เชื่อว่า บริษัทที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆที่บอกว่ามาเร็วมาแรงนะครับหรือมาเร็วเคลมเร็วเนี่ยก็ไปเร็วก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับจงเรียนรู้ ที่จะนะครับอยู่กับ ศัตรูของธุรกิจเครือข่ายทั้ง4ข้อนี้นะครับและยอมรับมันและนะครับให้มันเนี่ยเปลี่ยนแปลงเราไปสู่การเป็นผู้นำที่ดีขึ้นนะครับเราจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มีรากฐานที่มั่นคงและสามารถถ่ายทอดกระบวนการเหล่านี้เนี่ยให้กับเพื่อนๆนะครับ การที่เราทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับไม่ได้หมายความว่า องค์กรของเราเนี่ยจะเลียนแบบได้นะครับเพราะฉะนั้น ให้เรานะครับทำธุรกิจนี้โดยวิธีการที่มีคนอื่นเลียนแบบเราได้นะครับนั่นคือวิธีการที่เราจะเติบโตในธุรกิจเครือข่ายนะครับโดยเฉพาะธุรกิจ LifeVantage วันนี้นะครับ ก่อนจะถึงวันคริสต์มาสนะครับก็เชื่อว่าเราเนี่ยจะเตรียมตัวสำหรับการเข้าไปสู่ปี 2022 นะครับประเทศอาจจะเปิดนะครับตอนนี้เราสามารถที่จะเดินทางนะครับทำธุรกิจของเราเนี่ยให้เติบโตวางแผนครับในการที่จะ บรรลุเป้าหมายของการไปโครเอเชียด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ